วิธีดูแลตับของคุณ ทำความรู้จักตับ อวัยวะสุดสำคัญที่ปล่อยให้พังไม่ได้ ตับเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่มากกว่า 500 อย่าง เพื่อให้มนุษย์เราสามารถดำรงชีพในชีวิตประจำวันได้ นอกจากนี้ตับยังทำหน้าที่คล้ายต่อมคือ มีหน้าผลิตโปรตีนและฮอร์โมนบางชนิดที่จำเป็นต่อร่างกายเรา ตับมีรูปทรงคล้ายกรวยบ้างก็ว่าเหมือนธงทรงสามเหลี่ยมมีน้ำหนักประมาณ 1.3 ถึง 1.5 กิโลกรัมโดยเฉลี่ย เนื่องจากน้ำหนักและขนาดขึ้นอยู่กับส่วนสูง และน้ำหนักของร่างกาย ซึ่งตับนับว่าเป็นอวัยวะภายในที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในร่างกาย ในภาวะปกติตับจะอยู่บริเวณด้านขวาของร่างกายใต้กระดูกซี่โครง แต่ในผู้ที่มีภาวะอวัยวะกลับด้าน situs inversus ตับจะอยู่ฝั่งซ้าย การทำงานและหน้าที่ของตับ เราสามารถนิยามกระบวนการทำงานอย่างกว้างๆ ได้ทั้งการขับการขจัดของเสียออกจากเลือด การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และการสร้างสารอาหารที่จำเป็น โดยแต่ละกระบวนการล้วนแล้วแต่เป็นหน้าที่ที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตทั้งสิ้น ซึ่งหน้าที่ที่สำคัญทั้งหลายนั้น มีระบบการทำงานเด่นๆ ของตับที่สามารถจำแนกได้ดังนี้ ตับทำหน้าที่สร้างอัลบูมิน แอลบูมิน อัลบูมินเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่เป็นสารรักษาการไหลเวียนของของเหลว ในระบบไหลเวียนเลือด ทำหน้าที่ดึงสารชนิดน้ำต่างๆ ที่รั่วออกจากกระแสเลือดให้กลับเข้ามา รวมถึงเป็นตัวช่วยลำเลียงฮอร์โมน วิตามินและเอนไซม์สำคัญสู่ส่วนต่างๆ ของร่างกาย สร้างน้ำดี ไบล์ น้ำดีเป็นของเหลวในร่างกายอย่างหนึ่งมีทำหน้าที่สำคัญในการช่วยย่อยไขมัน และช่วยดูดซึมไขมันในลำไส้เล็ก ตับทำหน้าที่ควบคุมกรดอะมิโน amino acids ในกระบวนการสร้างโปรตีนจำเป็นต้องอาศัยกรดอะมิโน ตับจะทำหน้าที่ควบคุม และกักเก็บระดับกรดอะมิโนในเลือดให้พอดีกับกระบวนการสร้างโปรตีน ควบคุมการแข็งตัวของเลือด blood clotting กระบวนการแข็งตัวของเลือดเป็นกระบวนการสำคัญในการสร้างลิ่มเลือด ซึ่งเป็นนกลไกของการห้ามเลือดและสารที่ช่วยให้เลือดตัวจะต้องสร้างจากวิตามินเค วิตามินเค และวิตามินเคเป็นสิ่งที่ดูดซึมได้จากน้ำดีที่ตับเป็นผู้สร้าง ถ้าตับไม่ดี อาหารเสริม วิตามิน ที่เราทานเข้าไปก็มีผลไม่เต็มที่ในการนำไปใช้งาน ตับทำหน้าที่รักษาวิตามินและแร่ธาตุ Store vitamins and minerals ตับกักเก็บวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิดไว้ใช้ในยามจำเป็น เช่น วิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E วิตามิน K วิตามิน B12 ธาตุเหล็กและธาตุทองแดง รักษาระดับน้ำตาลกลูโคส processes glucose ตับทำหน้าที่กักเก็บน้ำตาลกลูโคสส่วนเกินในเลือด เอาไว้ในรูปของไกลโคเจน และเมื่อร่างกายต้องการพลังงานอย่างรวดเร็ว ตับก็จะเปลี่ยนไกลโคเจนที่เก็บไว้กลับมาเป็นกลูโคสให้ร่างกายได้นำไปใช้เป็นพลังงาน ตับทำหน้าที่กรองเลือด Filters blood ตับเป็นตัวกรองสารพิษและของเสียต่างๆ ออกมาจากเลือดที่มาจากกระเพาะอาหารและลำไส้ ส่งไปยังระบบขับถ่าย เช่นสารพิษจำพวก แอมโมเนีย แอลกอฮอล์คาร์บอนเตตราคลอไรด์ และคลอโรฟอร์ม กรองเชื้อโรค Resist infections ในกระบวนการกรองเลือดนอกจากการขับสารพิษออกไปยังระบบขับถ่ายแล้ว ตับยังกรองและกำจัดแบคทีเรียออกจากเลือดด้วย โรคตับที่เกิดขึ้นจากการใช้หรือบริโภคสิ่งที่เป็นพิษต่อตับ เช่นการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป การรับหรือสัมผัสสารเคมีบางชนิด การใช้ยาบางชนิดเกินขนาดที่แนะนำ หรือใช้ผิดวัตถุประสงค์ ซึ่งอาจก่อให้เกิดโรคตับชนิดต่างๆ เช่นโรคตับจากแอลกอฮอล์ Alcohol Related Liver Disease หรือ ALD โรคตับแข็งโรคไขมันพอกตับ โรคมะเร็งตับ เป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของเซลล์ในตับสามารถเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัย ทั้งปัจจัยที่มาจากแอลกอฮอล์และปัจจัยอื่น ฮ่าฮ่าหน้าที่ต่างๆของตับจะอาศัยการทำงานของเซลล์ตับ ซึ่งมีหน้าที่หลากหลาย ดังนี้ ผลิตน้ำดี ซึ่งจัดเป็นหน้าที่หลักของเซลล์ตับ ควบคุมเมแทบอลิซึมของสารอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรต ได้แก่ การสังเคราะห์น้ำตาลกลูโคสจากกรดอะมิโน กรดแลคติก หรือกลีเซอรอล การสลายโมเลกุลของไกลโคเจน เพื่อผลิตน้ำตาลกลูโคสออกสู่กระแสเลือด การสร้างไกลโคเจนจากน้ำตาลกลูโคส ควบคุมเมแทบอลิซึมของไขมัน โดยเฉพาะการสังเคราะห์คอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ ผลิตสารที่เป็นปัจจัยการแข็งตัวของเลือด clotting factors แปรรูปโมเลกุลของฮีโมโกลบินที่ได้จากการทำลายเม็ดเลือดแดงที่หมดอายุจากม้าม เพื่อสร้างเป็นรงวัตถุน้ำดี bile pigments เช่นบิลิรูบิน บิลิรูบิน และบิลิเวอร์ดิน บิลิดิน แปรสภาพสารพิษและยาต่างๆ ให้อยู่ในรูปที่ร่างกายสามารถขับถ่ายออกไปได้ เปลี่ยนแอมโมเนียที่เกิดจากการสลายโปรตีนให้เป็นยูเรียเพื่อนำออกทางปัสสาวะ เก็บสะสมวิตามินและแร่ธาตุเช่นวิตามิน B12 เหล็กและทองแดง การดูแลรักษาตับ ไม่ดื่มสุรา เบียร์หรือของมึนเมา ไม่ควรรับประทานยาพร่ำเพรื่อ เพราะสารเคมีจะทำลายตับได้ ไม่ใช้ยาเสพติดชนิดฉีดเข้าเส้น ไม่รับประทานอาหารดิบหรือสุกๆดิบๆ รับประทานอาหารที่สะอาดและน้ำต้มสุก มีภาชนะปิดอย่างมิดชิด ศึกษาความรู้เกี่ยวกับ สุขภาพ ความงามการตลาดออนไลน์ เข้าร่วมกลุ่ม LINE OA ลิงก์อยู่ข้างใต้วิดีโอ